เบนนั่งคอย คอย คอย เบนนั่งคอย คอย เบนมอบ คอยมอบคอยเบน นั่ง เบนนั่งนั่ง คอยไม่นั่งไม่สุดรอนั่ง ไม่ไม่นั่ง นั่งคอยคอย เพราะเบนเขา เก็บขาหลังนะครับก็เลยทบทวนดูลักษณะการนั่งของเขา เบนมอบ เบนนั่ง เบนนั่ง นั่ง นั่ง โอเค ค่อยๆฝึกลูก เพราะต้นขายังไม่ดี พี่เบนเขา กระโดดลงที่สูง ตอนที่นักเรียน จากหนองคายมาดูงานที่ ศูนย์ฝึกของเราครับ สามเดือนนี้ละ ยังไม่เป็นปกติ เบนคอย คอย พี่เบนเบน มับ โอเคสวยสวยสวยมาก เบนนั่ง นั่ง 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 เบนนั่ง คอยคอย คอย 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 พี่เบน เบน มับ เบนมับ มับ คอยคอยไม่ไม่มอบไม่ คอย มอบ คอย เก่งเก่งเก่งมากคอย คอย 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 พี่เบนนั่ง นั่ง นั่ง เก่งเก่งคอยคอย พี่เบนมอบ พี่เบนมอบ ไม่ต้องดูวัว ไม่เคยเห็นเหรอวัวอ้าวมอบแล้ว มอบ เก่งไม่ไม่ไม่มอบไม่นั่ง มอบ มอบ คอยไม่ไม่ไม่ นั่ง เก่ง มอบ โอเค อ่า ไม่ไม่ไม่ นั่ง มอบ มอบ มอบดีๆ โอเค ฝืนนิดนึง ฝืนนิดนึงลูก อย่าตามความรู้สึกที่เจ็บ